OTG Platform Global Digital Business Platform สำหรับคนรุ่นใหม่ ที่จะเปิดโอกาสให้คุณได้เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มธุรกิจออนไลน์ ที่สามารถทำกำไรได้จากทั่วทุกมุมโลก สิ่งที่คุณจะได้รับจากการเข้าร่วม OTG Platform คือ หนึ่ง สุดยอดแอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยให้คุณทำเงิน และสร้าง volume ธุรกิจจากทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก สอง MySite เว็บไซต์อัจฉริยะ ที่มีระบบการแปลภาษามากกว่า สามสิบ ภาษา และยังมีสินค้าให้เลือกทำการตลาดมากกว่า สามร้อย รายการ โดยที่คุณไม่ต้องปวดหัวเรื่องสต็อก เพราะเรามีระบบการจัดส่งให้ทั่วโลก สาม ทีมโค้ชออนไลน์ระดับแนวหน้า ที่จะมาสอนให้คุณทำการตลาดออนไลน์ ให้คุณเป็นคนหนึ่งที่มีทั้งวิธีคิดและวิธีการที่สามารถสร้างผลลัพธ์สู่ความสำเร็จได้จริง และนี่คือผลลัพธ์บางส่วนจากผู้ที่ประสบความสำเร็จจากการเข้าร่วม OTG Platform
ไม่เคยวางแผนในการใช้ชีวิตให้กับตัวเราเองเลยนะครับ มีเงินเท่าไหร่ใช้ให้หมดอย่างเต็มที่นะครับ จนวันหนึ่งนี่แหละครับ เรามาเจอแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า OTG นะครับ นอกจากผลลัพธ์นะครับ ทางธุรกิจที่จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ยังพัฒนาตัวเราเองนะครับ ให้เป็นคนที่ดีขึ้นกว่านี้ได้ แจ๋วกว่านี้ได้ และประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่านี้ได้ครับ
หลังจากที่ได้รู้จักและเข้ามาจอยกับระบบ OTG Platform ต้องบอกเลยว่าเด็กธรรมดาธรรมดาหนึ่งคน ที่เมื่อก่อนคิดแค่ว่าอยากจะมียอดขายเดือนละ หนึ่ง ล้านบาท เปลี่ยนแปลงไปโดยใช้ระยะเวลาเพียงแค่ ห้า ปี ปัจจุบันในมีกำไรต่อเดือนมากกว่า หนึ่ง ล้านบาท และมียอดขายไปแล้วมากกว่าพันล้านบาท ด้วยระบบ OTG Platform ค่ะ
ตัวเพนเองนะคะ เมื่อรู้จักระบบนะคะ OTG System นะคะ ก็ทำให้เพนเนี่ยนะคะผันจากอดีตนะคะ พนักงานประจำรายได้ หก หลักนะคะ กลายมาเป็นนักธุรกิจนะคะ รายได้ยอดขายระดับพันล้านนะคะ เพนได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ได้อิสรภาพนะคะ จากธุรกิจนี้นะคะ และจาก OTG System เซเว่น นะคะ
สวัสดีครับ ผมสาธานุกิจวัฒน์นะครับ ก็จริงๆ ผมทำธุรกิจนี้นะครับ เริ่มต้นจากเด็กจบใหม่ที่กินเงินเดือนหมื่นกว่าบาทที่อยากจะดูแลคุณพ่อคุณแม่ แต่ด้วยความโชคดีครับที่มาเจอกับแพลตฟอร์มของ OTG นะครับ ซึ่งทำให้ธุรกิจผมเนี่ยใน ยี่สิบ ปีขยายขึ้นมา แล้วก็สามารถดูแลคนได้ถึง สาม generation นะครับ คุณพ่อคุณแม่ตัวผมเองภรรยาน้องสาวนะครับ แล้วก็ลูกอีก สาม คน ก็ต้องขอบคุณนะแพลตฟอร์มของ OTG นะครับที่ช่วยทำให้ทุกคนสามารถทำธุรกิจได้ทั่วโลก แล้วก็ง่ายดายมากๆ ขอบคุณมากครับ
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต และเป็นคนหนึ่งที่ต้องการแพลตฟอร์มการทำธุรกิจที่สามารถทำได้ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก โดยมีทีมโค้ชและผู้เชี่ยวชาญที่จะคอยดูแลคุณอย่างใกล้ชิด และคอยสนับสนุนช่วยให้คุณสามารถสร้างความสำเร็จได้จริง พิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเองกับสุดยอดระบบอัจฉริยะ Global Digital Business Platform แล้วพบกัน Join OTG You can see the future.
อรุณสวัสดิ์ชาว โอ ที จี ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยฮะ โอเคนะฮะ โอ้โห ผมเชื่อว่าน่าจะมีคนอยู่หน้าห้องอีกไหมเนี่ย นะฮะ ดูเก้าอี้ยังไม่เต็ม นะฮะ ใครคิดว่าเพื่อนตัวเองยังไม่ได้เข้ามาอยู่ในห้องนะฮะ อ่า ไลน์ตามเขาหน่อยได้ไหม นะฮะ ว่าตอนนี้เริ่มแล้วนะ ตอนนี้เริ่มแล้วนะฮะ อ่า นะฮะ แล้วก็นะฮะ อยากให้ทุกคนนะครับขอเสียงปรบมือดังๆนะฮะ ต้อนรับนะทุกๆท่านเลยนะ เข้าสู่งาน Success Olympic นะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกรอบนึงฮะนะฮะ โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะฮะ ชื่อหนุ่มนะฮะ ธนันรัตน์ภูวิจารุวัฒน์นะฮะ วันนี้นะฮะ รับหน้าที่เป็น เอ็ม ซี นะฮะ ดำเนินรายการนะ ในช่วงเช้าเลยนะฮะ ก็ก่อนอื่นเลยนะฮะ อยากถามก่อนว่า ใครบ้างนะครับ ในห้องนี้ที่เมื่อเช้าเนี่ยนะ เราได้เข้ารอบพิเศษ อ่า ใครได้เข้ารอบพิเศษบ้างนะ ยกมือหน่อยได้ไหม ได้เข้ารอบพิเศษเมื่อเช้า อ่า นะฮะ โห หลายท่านเลยนะฮะ ทำไมเราถึงได้เข้าครับ ไหนพูดดังๆหน่อยนิดนึง เพื่อนๆไม่ได้ยิน ทำไมเราถึงได้เข้ารอบพิเศษครับ อ่า เพราะว่าเราเป็น ห้าบวก ใช่ไหมนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ บอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะ ดีไหมฮะ รอบเมื่อเช้าดีไหม ดีเนาะนะฮะ แต่เนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยนะฮะ เราอยากให้เพื่อนๆ ทีมงานเรานะครับ หรือว่าคนใหม่ๆที่มางาน Success Olympic นะฮะ ได้มาฟังรอบเช้านะ ของวันพรุ่งนี้ไหม ใครอยากให้เพื่อนได้มาฟังรอบเช้าของวันพรุ่งนี้บ้างนะฮะ อ่า เซฮายหน่อยฮะ อ่า โอเคนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นกี่บวกนะฮะ ห้าบวกนะฮะ ซึ่งนะความสำคัญของ ห้าบวกเนี่ยต้องบอกว่านะ การมีสัญลักษณ์ ห้าบวกอยู่บนหน้าอกเสื้อนะ ใครมีสติกเกอร์ ห้าบวกอยู่บนหน้าอกบ้างตอนนี้ อ่า นะ เป็นสัญลักษณ์ของการเป็นผู้นำ นะ และระหว่างผู้นำกับผู้ตามเราว่าใครได้ความสำเร็จเยอะกว่ากันฮะ ผู้นำนะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะ วันนี้นะฮะ เรามีโอกาสที่จะได้ซื้อบัตร ห้าบวกในรอบหน้านะ และในรอบหน้าครับ คุณก็จะได้ฟังนะ รอบผู้นำนะ เป็นรอบพิเศษนะ รอบเช้าของวันเสาร์ด้วย ดีไม่ดี ดีเนาะ โอเคนะฮะ แต่ผมว่าเรายังไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่นะ เสียงยังไม่ค่อยนะ ประทับใจเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมขอทำ wake up call ก่อนนะ เมื่อเช้านะ โค้ชเยลนะ คุณเยลนะ แบ่งปันคำว่า wake up call นะ wake up call หน่อย ให้เราแบบว่าตื่นหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมมี guest speaker ที่แบบว่าไฟแรงสูงนะ เดี๋ยวเขาขึ้นมาเนี่ย คุณจะเห็นเลยว่าไฟแรงมากนะ เราต้องไฟแรงตามท่านนะ เดี๋ยวผมมีเกมให้เล่นสั้นๆนะ เกมหนึ่งนะ wake up call ไปด้วยกันก่อนนะ ไหนใครคิดว่า เราเป็นคนดื้อบ้างฮะ ใครที่แบบว่าเราดื้อบ้าง โหหลายคนเลย นะปกติเนี่ยนะครับเราจะดื้อกับใคร ปกติดื้อกับใครฮะ upline โหเสียงดังมาก นะอ่ะไหนไหนใครดื้อกับคุณพ่อคุณแม่บ้าง อ่านะไหนใครดื้อกับคุณแฟนบ้างอ่านะอ่าไหนใครดื้อกับ upline บ้างฮะ โอ้โหหลายคนเลยนะฮะวันนี้เนี่ยนะคนดื้อเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำอะไรฮะ เขาจะทำกันตรงกันข้ามถูกปะ คือสมมุติวันนี้บอกให้ทำอะไรปุ๊บจะทำยังไงฮะ ตรงกันข้ามนะฮะเดี๋ยวผมมีเกมให้นะฮะก็คือผมบอกอะไรไปเนี่ยให้เราพูดตรงกันข้าม ได้ไหม ได้เนาะนะฮะเดี๋ยวผมขอตัวแทนคนดื้อสักสามคนยกมือหน่อย อ่ะใครยกมือหน่อยยกมือหน่อยอ่ะ staff ดูหน่อยฮะนะฮะขอสามคนนะฮะโอเคนะครับอ่ะนะเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างเลย นะฮะ เอาคนที่ยกมือคนแรกเลยฮะนะฮะ อ่าเดี๋ยวให้พี่เขาเอาไมค์ให้พี่เขาหน่อยฮะ นะฮะ อ่าโอเคนะฮะชื่ออะไรฮะ
มิมี่ค่ะ
มีมี่โอเคนะครับคุณมีมี่ปกติดื้อกับใครครับ
อุ้ย
โอ้ย <laughs> ใจเย็นนะฮะ <laughs> ดื้อกับใครครับคุณมีมี่
เออ <laughs> ก็ไม่ดื้อนะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กๆอ่ะเมื่อก่อนหนูก็ดื้อกับพ่อแม่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ดื้อค่ะ
อ่า เอาดื้อกับพ่อแม่ใช่ไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพูดอะไรเนี่ยให้คุณมีมี่พูดตรงกันข้าม
นิดเดียว ได้
นะวันนี้คุณมีมี่ไม่ได้อาบน้ำมาใช่ไหมฮะ เอาพูดตรงกันข้ามครับ
อ้าวค่ะ
อ่าอาบนะฮะปรบมือให้คุณมิมี่หน่อยฮะ <laughs> โอเคเพราะถ้าตอบไม่อาบเนี่ยเพื่อนๆไม่นั่งใกล้แล้วนะนะฮะอ่านะครับเอาคนที่สองฮะคนที่สองเมื่อกี้ใครยกมือฮะ อ่านะครับพี่บอลปะเมื่อกี้พี่บอลยกมือด้วยปะ ยกไม่ทันเหรอ <laughs> พี่บอลบอกเดี๋ยวบอกดื้อกับเมียเดี๋ยวแย่ <laughs> ชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อพี่กิ่งค่ะ
พี่กิ่งนะปกติพี่กิ่งดื้อกับใครฮะ
ดื้อกับหลายคน
หลายคนเลยเหรอเอาสักคนหนึ่ง
upline ค่ะ
ดื้อกับ upline นะฮะเดี๋ยวผมพูดอะไรให้พี่กิ่งพูดตรงกันข้ามนะ
ค่ะ
อ่าโอเคนะครับ พี่กิ่งไม่ต้องสปอนเซอร์วันละสามเคส
สปอนเซอร์วันละสามเคส
อ่านะฮะ upline ได้ยินไหมฮะสปอนเซอร์วันละสามเคสนะฮะอ่าปรบมือให้พี่กิ่งเลยฮะนะฮะโอเคนะฮะ อ่าขอคนสุดท้ายครับเมื่อกี้ใครยกมือคนสุดท้ายครับฝั่งไหนฮะอ่าฝั่งนู้นนะฮะโอเคนะฮะอ่ะนะฮะฝั่งนู้นฝั่งนู้นนะครับ โอ้พี่คนนี้น่าจะมาครั้งแรกปะ มาครั้งแรกไหมฮะอ่าโอเคนะครับพี่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อทิวครับ
ชื่อติว
ทิว
คิว
ทอทหาร
ทอทหารทิว
อาแมทธิวแล้วกันแมทธิว
อ่าทิวเนาะโอเคนะพี่ทิวปกติดื้อกับใครฮะ
ดื้อกับลูกสาวแล้วกัน
ดื้อกับลูกสาวโอ้ลูกสาวเขาแบบว่าดูแลเราดีมากเลยนะ
ครับ ครับ
<laughs> อ่านะครับเดี๋ยวผมพูดอะไรให้พี่ทิวพูดตรงกันข้ามได้ไหมครับ
ครับ ถามช้าๆนะผมแก่แล้ว
ถามช้าๆโอเคได้ครับนะ
ครับ
พี่ทิว ไม่ต้องเป็น บี อาร์ เดือนนี้
เป็น พี อาร์ เดือนนี้ครับ
อ่านะขอเสียงปรบมือดังให้พี่ทิวหน่อยฮะโอ้โหสุดยอด
รับ ไม่มีรางวัลเหรอ
ไม่มีฮะนะฮะเดี๋ยวรางวัลก็คือเป็น
อ๋อนึกว่ารับรางวัล
บี อาร์ เดือนนี้โอเคนะครับอ่าใครเป็น
ขอบคุณ
upline พี่ทิวนะ เดือนนี้พี่ทิวเป็น บี อาร์ แน่นอนนะอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมขอการดื้อครั้งสุดท้ายแล้วเราตอบพร้อมกันได้ไหม ได้ไหมฮะ ได้นะ โอเคนะฮะ เดี๋ยว speaker บนเวทีนะครับ ใครก็แล้วแต่ขึ้นมานะ เราไม่ต้องตบมืออ่ะตบมือเสียงดังๆเลย <laughs> โอเคนะฮะนะสุดยอดเลยนะทุกคนเชื่อว่าทุกคนตื่นแล้วใช่ไหมตื่นยังฮะตื่นแล้วโอเคนะฮะถ้าผมบอกตื่นแล้วแล้วใครบอกยังไม่ตื่นนะแสดงว่าเราดื้อนะ <laughs> โอเคนะครับก็นะสำหรับในช่วงแรกนะผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมีโฟกัสนะที่เมื่อกี้เนี่ยลงไปเล่นเกมเพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยตื่นก่อนนะเราจะได้มีโฟกัสในการฟังนะวิทยากรนะหรือ guest speaker ที่ผมเชิญมาในช่วงแรกนะเราว่าเราพร้อมยังฮะตอนนี้พร้อมยังพร้อมแล้วเนาะนะพร้อมแล้วนะนะวันนี้เนี่ย speaker ผมน่าจะพร้อมแล้วเนาะพร้อมแล้วเรียบร้อยนะครับโอเคนะฮะอ่ะนะครับวันนี้เนี่ยนะครับผมเชิญ speaker มาด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสามท่านด้วยกันนะครับผมดูแล้วเนี่ยนะฮะอายุก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันเลยนะประสบการณ์ก็แตกต่างกันนะแต่สิ่งที่เหมือนกันคืออะไรเรารู้ไหมเขาประสบความสำเร็จสูงเหมือนกันเลยอ่านะฮะรายได้เกินสี่สิบล้านทุกคนเลยนะสุดยอดไหมฮะรายได้เกินสี่สิบล้านสุดยอดไหมสุดยอดนะครับเนาะเดี๋ยวผมเชิญท่านแรกก่อนเลยนะท่านแรกเนี่ยอายุน้อยสุดนะแถวบ้านผมเรียกว่าอายุน้อยนะกำลังจะพันล้านอ่านะกำลังจะมีรายได้หลักพันล้านนะเนาะเดี๋ยวเราขอเสียงปรบมือดังๆนะให้กับ speaker ผมท่านแรกนะฮะคุณวินทันวันธนีนะรอยประเสริฐนะ Presidential Director หนึ่งปี ซี โอ อี วัน ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนะพี่วันธนีเลย